สวัสดีครับผมพลการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารของการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ 23 เดือน 4 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของคล็อปป์เริ่มหวังท็อปโฟร์ เอเมรี่สร้างสถิติ และก็เรื่องของบาเยิร์นต้องปวดหัวเพิ่ม พร้อมแล้วไปฟังกันครับ คล็อปป์เริ่มหวังท็อปโฟร์เจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลเริ่มตั้งความหวังต่อการพาทีมขึ้นไปอยู่ท็อปโฟร์โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไปได้ 3-2 แบบสุดมัน เมื่อวันที่ผ่านมาขยับขึ้นมาอันดับ 7 ของตาราง มีแต้มตามหลังนิวคาสเซิล 6 แต้ม อยู่ที่ระดับ 4 แต่ลงเล่นมากกว่า 1 นัด โดยคล็อปป์ได้กล่าวเสริมไปว่ามันเป็นเกมที่ยากโดยเฉพาะในครึ่งแรกซึ่งเราสร้างโอกาสได้ไม่มากนัก แต่เราไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาเช่นนั้นซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เราเสีย 2 ประตูคืนไปอย่างง่ายดาย และในเกมแบบนี้คุณต้อง control สถานการณ์ให้ได้ หวังว่าตอนนี้เรามีโอกาสลุ้นคว้าท็อปโฟร์แล้ว ก่อนหน้านั้น 2-3 สัปดาห์เราไม่มีลุ้น แต่เราจะเล่นกันแบบนัดต่อนัด และเรามีเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในนัดหน้าซึ่งจะเป็นเกมที่หนัก แต่ผมมีความสุขที่เราได้ 3 แต้มอีกครั้ง เอเมรี่สร้างสถิติ อูไน เอเมรี่ กุนซือทีมแอสตันวิลล่าได้สร้างสถิติในประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก หลังพาทีมบุกไปแบ่งแต้มเบรนท์ฟอร์ดเสมอ 1-1 หลังอันดับ 6 ของตาราง แต่ว่ามีการเปิดเผยว่าเอเมรี่กลายเป็นกุนซือที่คุมทีมยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องทุกนัดยาวนานสุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก 19 นัดติดต่อกัน และนับตั้งแต่เริ่มต้นคุมทีมเป็นเกมแรก โดยนัดต่อไปแอสตันวิลล่าจะลงสนามนัดต่อไปในเกมลีกเจอกับฟูแล่มวันที่ 25 เมษายนนี้ บาเยิร์นต้องปวดหัวเพิ่ม บาเยิร์นมิวนิกต้องมีเรื่องให้ปวดหัวเพิ่มหลังแพ้ให้กับไมนซ์ไป 3-1 ในเกมบุนเดสลีกาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แถมยังไม่ชนะใครมาเลย 4 นัดติดต่อกันทุกรายการ และทางดอร์ทมุนด์ยังขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแทน โดยอัลฟอนโซ เดวิสแบ็กซ้ายคนสำคัญได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 9 โดยมีนุสแซร์มาซาราอุยลงสนามแทน ตอนนี้เสือใต้ยังมีอีก 5 โปรแกรมที่ต้องเจอ แอตตาเบอร์ลินเย่า แวนเดอร์เบรเมนเยือน ซาเก้เย่า แอร์เบไลป์ซิกเย่า โคโลนเยือน แล้วชาวหลังไมค์บอลคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้หรือไม่ แสดงความเห็นกันได้นะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ